โห
เป็นไงครับ
ชะนีลูกใหญ่ทุกลูกเลย
ครับครับ
สามสี่ห้านี่ช่วยขยายผลกับ เค ที สามนี่ช่วยขยายผลได้จริงไหม
ครับ จริงครับจริงแล้วแล้วเข้าสีเร็วด้วยครับ
อืม อ๋อ
ลองใช้ดูแล้วแล้วเดี๋ยวจะรู้เองว่าดีหรือไม่ดี
ไม่ต้องเชื่อ
ไม่ไม่ต้องเชื่อ
อ่าแต่ว่าให้ไปลอง
ให้ให้ใช้ดูก่อนให้ลองใช้ดูก่อน
อ่าสวัสดีครับผมก้าวอินเตอร์สายลุยครับมาจากบริษัทอินเตอร์โกเทคประเทศไทยจำกัดผู้มีสัมปทานมูลค้างคาวสายพันธุ์กิมแรงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับวันนี้มากับปุ๋ยมูลค้างคาวเขาเพชรนะครับแล้วก็ฮอร์โมน เค วัน เค ทู เค ทรี ครับวันนี้อยู่ในสวนของพี่ปราโมทนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับตัดทุเรียนแล้วนะครับวันนี้นะครับจะเข้ามาที่สวนพี่ปราโมทให้พี่ปราโมทแนะนำตัวหน่อยครับพี่ปราโมทชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมปราโมทตั้งบุรสุวรรณหรืออ้วนครับ
ครับที่นี่ที่ไหนครับพี่ปราโมทครับ
แหลมกัดครับหมู่เก้าแหลมกัด
แหลมกัดอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดตราด
จังหวัดตราดนะครับพี่ปราโมทใช้ปุ๋ยเขาเพชรมานานเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาครับ
นานแล้วเป็นสิบปี
ครับตั้ง ตั้งแต่เป็นตอนเป็นผงอยู่ครับ
อาไปผงผงแล้วตอนนี้ก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เขาเพชรแบบเต็มรูปแบบพี่ปราโมทก็ใช้มาโดยตลอด
ครับ ครับ ยังใช้ใช้ตลอดเลยครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ปราโมทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามอย่างนี้ก่อนครับพี่ปราโมทครับเนื้อที่ที่พี่พี่ปราโมทปลูกอยู่เนี่ยมีเนื้อที่ทั้งหมดทุเรียนประมาณกี่ไร่
ก็ อ่าที่ที่ที่มีที่ผลิตผลเนี่ยอยู่อยู่ประมาณยี่สิบไร่
อ่าที่ดูแลอยู่ ยี่สิบไร่
ครับ
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์อะไรบ้างครับพี่
พันชะนีหมอนทองแล้วก็พวงแต่แต่แต่ชะนีจะเยอะกว่า
อ่า เยอะเลย ก็รวมๆกันแต่ชะนีจะเยอะกว่าวันนี้ตัดชะนีแล้วแล้วเมื่อกี้ก็ได้ชิมแล้วอร่อยมาก
ครับครับ ใช่ ใช่ครับ อร่อยไหมครับอร่อย
อันนี้เดี๋ยวสอบถามหน่อยครับว่าผลผลิตนะครับที่ผ่านมาโดยทุกๆปีเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับเมื่อใช้ปุ๋ยมันก็
โอ้ดกดกดกครับดกดกมาทุกปีที่ที่ตัดมา
อืม อืม อืม
ใช้ใช้แล้วแล้วดกดกดกจริงๆครับ
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมถามพี่ปราโมทนิดนึงในการทำเอ่อต้นฟื้นต้นทำใบนี่พี่ปราโมทใช้เป็นปุ๋ยเขาเพชรสูตรหกสามใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอเวลาตัดลูกเสร็จเราก็ใส่นี่เลยครับหกสามสามนี่เลยครับ
แล้ว อ่าหกสามสามหกสามสามนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ปราโมทใช้ตัว
ครับ
เค วัน นี่ใช่ไหม
อ่าตัวนู้นด้วยครับ เควัน
อ่าเค
เค
วันนะครับ
วันแล้วแล้วผมผมจะพอใบสมมุติว่าใบใบหนึ่งใบสองมันได้แล้วผมก็จะใส่ เค ที เลย
อ่า เค ทู
เอ้ย เค ทู เคทู
อ่าเค ทูอ่าสีเหลืองเนาะสีเหลืองเสร็จปุ๊บใส่สามสี่ห้า
ครับครับ ครับ ครับ
คราวนี้เดี๋ยวเขามีบอกว่าเอ๊ะในส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้แปดยี่สี่ยี่สี่เท่านั้นในการออกดอกพี่ปราโมทใช้สามสี่ห้ามันออกไหมดอกเนี่ย
ออกครับออก
อันนี้ยืนยันเลย
อ่าอ่าครับออกครับ
ลองดูได้แล้วเพราะใช้มา
ครับลองดูใช้เพราะว่าผมใช้มาอ่าใช้ใช้ใช้มามานานแล้วครับนาน
เกินสิบปี อ่านะครับคราวนี้พอในช่วงช่วงขยายผลเมื่อกี้ลงไปถ่ายรูปโอ้โห
ครับ เป็นไง
ชะนีลูกใหญ่ทุกลูกเลย
ครับครับ
สามสี่ห้านี่ช่วยขยายผลกับ เค ที สามนี่ช่วยขยายผลได้จริงไหม
ครับ จริงครับจริงแล้วแล้วเข้าสีเร็วด้วยครับ
อืม อ๋อ
ตัว
เราตัดดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เมื่อกี้ก็ชิมกันไปแล้วอร่อยมากๆนะครับ
อ่าครับจะเป็นจะเป็นตามนั้นเลย
อืมแล้วตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเอ่อสอบถามพี่ปราโมทที่พี่ปราโมททำทุเรียนมาเนี่ยตั้งหลายปีแล้วแล้วในเรื่องของเอ่อที่มันปกติแล้วเนี่ยตอนเนี้ยทุเรียนสวนอื่นเนี่ยใบมันจะเหลืองยอดเอ่อไม่มีเลย
ครับ ครับ
ของพี่ปราโมทเป็นไงบ้างครับที่ใช้เขาเพชร
ก็ก็ก็ส่วนส่วนมากจะไม่ค่อยเป็นนะฮะ
อืมอืม
ที่ที่ผมดูดูเนี่ยตอนนี้ของผมเป็นละห้าต้นเพราะเพราะว่าอากาศมันร้อนมันบีบมาก
อ่า อ่าแต่คนอื่นเขาเป็นทั้งสวนเลย
อ่ามัน ครับ
ของพี่ปราโมทมีบ้างนิดหน่อย
ครับสี่ห้าต้น
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ดี
ครับส่วนใหญ่ดีครับ
อ่านะครับดังนั้นนะครับก่อนจะจบคลิปนี้ไปอยากให้พี่โมดฝากสำหรับคนที่กำลังยังไม่รู้ยังหลงทางอยู่ว่าเอ๊ะจะใช้อะไรดีทำยังไงดีแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของทุเรียนครับสำหรับพี่ปราโมทเป็นยังไงบ้างครับผลิตภัณฑ์เขาเพชร
ครับ ก็ที่ผมใช้มานะฮะใช้มาดีอูที่ยังยังยังไม่ได้ลองใช้
อืม
ก็ลองใช้ดู
ลองใช้ดู
ครับลองใช้ดูแล้วแล้วเดี๋ยวจะรู้เองว่าดีหรือไม่ดี
ไม่ต้องเชื่อ
ไม่ไม่ต้องเชื่อ
อ่าแต่ว่าให้ไปลอง
ให้ให้ใช้ดูก่อนให้ลองใช้ดูก่อน
อ่าให้ลองดู
อย่างอย่างของผมเนี่ยก็เห็นเห็นอยู่
อืม
ใช่ไหมไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าเรามาจะมาโกหกมาเมคมาหนุนมานี่กันมันเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อ่า เพราะเราถ่ายเราถ่ายคลิปกันมาหลายคลิปแล้ว <laughs> หลายปีแล้ว
ลองดู จริงๆแล้วผม แล้วผมไม่ใช่เป็นคนที่ว่าจะพูดคนโกหกใช่ไหมฮะผมผมพูดอันไหนอันไหนดีคือดีอันไหนไม่ดีคือไม่ดี
ใช่ครับผม อ่าไม่ดีบอกไม่ดีเลยตรงๆเนาะ
ครับครับ ถ้าไม่ดีแล้วไปแนะนำมันก็ใช่เดี๋ยวเขาก็ด่าเอา
เราก็ว่าเราเขาว่าเราอีกอืมนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ครับ
ฝากสำหรับคนที่กำลังอยากจะเปิดใจทดลองใช้นะครับปุ๋ยของเขาเขาเพชรถ้าต้องการข้อมูลต่างๆก็เข้าไปที่เพจเขาเพชรได้เลยครับก็จะมีคนที่คอยตอบคำถามแล้วก็ให้ข้อมูลจริงนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูลแปลงต่างๆที่ใช้แล้วเห็นผลนะครับมาฝากด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปราโมทด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ที่
ครับ
ที่ให้เข้ามาที่สวนวันนี้เราก็ได้กินทุเรียนไปแล้วอร่อยมากนะครับเดี๋ยวจะมาติดตามผลกันไปเรื่อยๆนะ
ครับ ครับ ครับครับ ได้ครับได้ครับ
ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับเจอกันใหม่สวนหน้าแต่สวนนี้รวยแน่นอนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับดีครับ